มาดูครับท่านผู้ชม อย่างแรกเลยก็คือรายบุคคลก่อน มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี นี่คือเงื่อนไขเดิมเหมือนเดิมนะครับ เปิดรับลงทะเบียนปี หกห้า ก็ดูรายได้ช่วงนี้แหละ อย่างที่ผมบอกนะว่าแผนเนี่ยครับของกระทรวงการคลังของภาครัฐเนี่ยเขาตั้งใจว่าหลังจากนี้จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยทุกปี <laughs> เขาจะดูรายได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ยหลายๆปีเลย ปีนี้รายได้น้อยอ่ะจนเจอโควิดอ่าได้รับสิทธิ์ พอปีหน้ารายได้เกินแสนก็ตัดสิทธิ์ เพราะงั้นเขาอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนทุกปีนะ เพราะงั้นรอบนี้ก็จะดูรายได้ช่วงนี้แหละ ถ้ามีรายได้ไม่เกินแสนต่อปีก็ถือว่าผ่าน แต่ถ้ามีครอบครัวเขาก็จะเอารายได้ครอบครัวมาคิดด้วย เป็นรายได้เฉลี่ยครับ รายได้ครอบครัวเฉลี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเหมือนกัน เช่น สามีภรรยาแล้วก็บุตรเอารายได้สามคนนี่มารวมกัน และหารสามต้องไม่เกินแสนครับ ต้องไม่เกินแสนนะฮะ ถ้าอยู่สามีภรรยาสองคนก็รายได้สองคนรวมกันและหารสองต้องไม่เกินแสน ย้ำนะครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นต้องผ่านทุกข้อนะ รายได้ส่วนตัวก็ต้องไม่เกินแสน และรายได้เฉลี่ยครอบครัวก็ต้องไม่เกินแสนด้วย ถ้ารายได้บุคคลไม่เกินแสน แต่รายได้ครอบครัวเฉลี่ยเกินแสนไม่ได้ คุณสมบัติที่กำหนดไว้นั้นต้องผ่านทุกข้อ เพราะฉะนั้นมาดูข้อแตกต่างนะครับของ ห้า ปีที่แล้วกับรอบนี้ดูง่ายๆเลย ที่มีคนบ่นรอบที่แล้วเอ๊ะจนไม่จริงรายได้น้อยไม่จริง ถ้ารอบที่แล้วสามีมีรายได้ สองแสน บาทต่อปีนะครับเกินแสนไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียน แต่ภรรยาเป็นแม่บ้านมีรายได้ แปดหมื่น บาทต่อปี ต่ำกว่าแสนลงทะเบียนได้ นี่คือรอบที่แล้วสามีลงไม่ได้ภรรยาได้ภรรยาก็มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในขณะที่สามีนั้นมีรายได้สูง รอบนี้สามีมีรายได้ สองแสน บาทต่อปี เกินแสนไม่ได้ ภรรยามีรายได้ แปดหมื่น บาทต่อปี ถือว่าผ่านเงื่อนไขข้อแรก พอเงื่อนไขข้อที่สองรายได้เฉลี่ยครอบครัวเอาสองคนนี้มารวมกันเป็น สองแสนแปดหมื่น หารสอง ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท เกินแสนไม่ได้ฮะไม่ได้ทั้งคู่รอบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นแม่บ้านไม่มีรายได้ไม่เกินแสนแน่นอน แต่สามีมีรายได้ปีละ ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน มีรายได้ไม่น้อย มีรายได้ปานกลาง มีรายได้สูง รอบนี้ไม่ได้ครับ เพราะเขาเอารายได้เฉลี่ยของครอบครัวมาคิดด้วย ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือทรัพย์สินทรัพย์สินก็คือเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของรัฐนะครับคำนวณเหมือนเดิมครับก็คือบุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีรายบุคคลนะครับทรัพย์สินต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ครอบครัวนะครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะมาเฉลี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่กำลังจะลงทะเบียนปลายเดือนนี้นะครับมีเงินฝากเกินแสนก็ต้องทำให้ไม่เกินแสน ครอบครัวไหนนะครับมีเงินฝากมีสลากเฉลี่ยแล้วเกินแสนก็ต้องทำให้ไม่เกินแสนนะฮะไม่เช่นนั้นคุณสมบัติข้อนี้ก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกันทรัพย์สินเงินฝากสลากพันธบัตรตราสารหนี้ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับวงเงินกู้กู้ซื้อบ้านนะครับต้องไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทถ้าบ้านตามต่างจังหวัดนะก็จะได้เป็นทาวน์เฮาส์ห้องชุดน่ะน่าจะยังได้ล้านห้านะคอนโด ต่างจังหวัดก็ได้ประมาณล้านห้าเนี่ยครับแต่กรุงเทพน่าจะไม่ได้แล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นต้องไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเงินกู้ซื้อรถบางคนบอกผมมีรถจริงแต่ผมผ่อนอยู่นะครับไม่ใช่ของผมภาครัฐผมไม่เป็นไรได้แต่ก็ดูครับว่าวงเงินกู้ซื้อรถเนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งล้านบาทด้วยถ้าเกินล้านเป็นรถระดับท็อปอะไรต่างๆนี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะท่านกู้ไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เขามาตรวจสอบได้ท่านดูได้เลยว่าคุณสมบัติท่านจะผ่านไหมข้อนี้คุณสมบัติข้ออื่นยังพอแก้ไขได้นะช่วงก่อนที่จะลงทะเบียนเนี่ยแต่ไอ้กู้ซื้อรถซื้อบ้านเนี่ยน่าจะยากแล้วนะครับก็ดูว่าบ้านที่ท่านผ่อนอยู่เกินล้านห้าไหมนะครับรถที่ท่านผ่อนอยู่คันนึงอ่ะเกินล้านหรือเปล่าดูกันต่อครับคุณสมบัติข้อต่อมาต้องไม่มีบัตรเครดิตไปยกเลิกบัตรเครดิตให้หมดเลยซะเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนภายในสิ้นเดือนนี้เพราะถ้าท่านวันที่ท่านไปลงทะเบียนแล้วท่านยังมีบัตรเครดิตก็เป็นอันจบคุณสมบัติไม่ผ่านทันทีเพราะบัตรเครดิตมันเช็คเครดิตบูโรได้ย้ำใครที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับไปตรวจสอบให้ดีว่ามีบัตรเครดิตที่เคยทำไว้หรือเปล่าถ้ามีไปยกเลิกซะให้หมดต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับท่านผู้ชมนะครับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับท่านผู้ชมครับรายบุคคลก่อนกรณีไม่มีครอบครัวนะห้องชุดไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรนี่คือลักษณะเป็นห้องชุดทั่วๆไปนะนะครับส่วนที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยที่ดินเลยนะเป็นที่ดินเปล่าว่างั้นเถอะนะครับถ้าไม่ใช่ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องไม่เกินหนึ่งไร่แต่ถ้าที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกินสิบไร่เพิ่มขึ้นมาสิบเท่าหลายคนเออมีที่ดินเกินไร่อยู่นี่ว่ะเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรแล้วกันไม่ได้ครับคนที่จะบอกว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต้องขึ้นทะเบียนนะครับเป็นเกษตรกรไว้กับหน่วยงานของรัฐด้วยเพราะฉะนั้นถ้าท่านบอกท่านทำเกษตรปลูกอะไรก็แล้วแต่ก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับถ้าที่ดินท่านเกินหนึ่งไร่นะแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงจะเป็นเกษตรกรเนี่ยก็ต้องไม่เกินสิบไร่นะครับนี่คืออสังหาริมทรัพย์กรณีรายบุคคลส่วนกรณีเป็นบ้านพร้อมที่ดินเลยถ้าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ก็ต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาถ้ายี่สิบห้าตารางวาส่วนใหญ่ก็เป็นทาวน์เฮาส์อ่ะเป็นห้องแถวนะครับและถ้าเกิดว่าในบ้านมีที่ดินอยู่ด้วยถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรก็ไม่เกินสิบไร่นะครับถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็ไม่เกินหนึ่งไร่มีบ้านมีที่ไม่เกินหนึ่งไร่แต่ถ้าทำเกษตรไม่เกินสิบไร่แต่อย่างที่บอกครับคุณจะบอกว่าทำเกษตรคุณก็ต้องขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรนะเพราะฉะนั้นการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมีประโยชน์นะสำคัญดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับกรณีเป็นครอบครัวบ้างอย่างที่บอกครับเป็นสามีเป็นภรรยาทางนิตินัยทางพฤตินัยก็แล้วแต่ถ้าเป็นเจ้าของห้องชุดก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางเออไม่ขออภัยถ้าเป็นห้องชุดก็ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคนกรณีสามีมีห้องหนึ่งภรรยามีห้องหนึ่งนี่ก็จริงๆก็ไม่จนนะ <laughs> มีคนละห้องเนี่ยเออแต่ยังไงก็แล้วแต่หลายคนก็ต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรอะแต่ถ้ามีห้องเดียวแล้วเป็นเจ้าของร่วมกันมีชื่อร่วมกันก็ต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรเหมือนกันนี่กรณีห้องชุดกรณีต่อมาครับท่านผู้ชมครับกรณีเป็นที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยก็คือมีเฉพาะที่ดินเปล่านะนี่กรณีครอบครัวนะถ้าเป็นที่ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินสองไร่ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ยไร่หนึ่งแต่ถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยสองไร่เช่นเดียวกันถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต้องเป็นเกษตรกรนะขึ้นทะเบียนไว้ก็ไม่เกินยี่สิบไร่ถ้าท่านคนเดียวสิบไร่ แต่ถ้าเป็นครอบครัวที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกิน ยี่สิบ ไร่เบิ้ลในสองเท่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันสำคัญละเรื่องของครอบครัวนิตินัยพฤตินัยบางคนมีที่เกินสิบไร่แต่ไม่เกินยี่สิบไร่ไง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์ว่าเนี่ยเป็นครอบครัวนะครับถึงบอกว่าคนที่มีครอบครัวเวลาไปลงทะเบียนท่านต้อง walk in ไปลงทะเบียนแต่ถ้าเป็นตัวคนเดียวตัวบุคคลไม่มีครอบครัวออนไลน์ได้อ่ะนอกจากนี้ครับกรณีครอบครัวนะบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวก็เหมือนกันครับถ้าเป็นเจ้าของแยกกันรายคนก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาแต่ถ้าเป็นห้องเดียวแล้วก็เป็นเจ้าของร่วมกันนะก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาเช่นเดียวกันคุณสมบัติข้อต่อมาก็คือที่ดินนะบ้านพร้อมที่ดินถ้ามีบ้านมีที่โดยรอบถ้าทำเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินสองไร่แต่ถ้าใช้เพื่อการเกษตรก็ไม่เกินยี่สิบไร่อย่างที่บอกครับเพื่อการเกษตรหรือไม่เพื่อการเกษตรต้องลงทะเบียนเป็นเกษตรกรจะเป็นตัวยืนยันให้ท่านถ้าท่านลงทะเบียนเกษตรกรอยู่แล้วอันนี้มันก็ภาครัฐก็เช็คง่ายที่ดินท่านใช้เพื่อการเกษตรแน่ก็แน่นอนไม่เกินยี่สิบไร่คุณสมบัติผ่านลงทะเบียนได้แต่ถ้าท่านบอกว่าผมมีที่ไม่เกินยี่สิบไร่ใช้เพื่อการเกษตรแต่ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นเกษตรกรไว้ภาครัฐก็ไม่รู้จะเช็คยังไงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่อยากจะมาย้ำกับคนที่ตั้งใจว่าจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแรกไปยกเลิกบัตรเครดิตซะให้เรียบร้อยยกเลิกบัตรเครดิตให้เรียบร้อยนะครับใครที่มีบัตรอยู่เก่าเลยรีบไปยกเลิกเลยนะครับก่อนที่จะมีการลงทะเบียนก่อนหน้านี้ท่านอาจจะมีสิทธิ์ในการทำบัตรเครดิตแล้วกี่ใบก็แล้วแต่แต่เงื่อนไขรอบนี้ต้องไม่มีบัตรเครดิตเพราะฉะนั้นไปยกเลิกอย่างทันก่อนที่จะเปิดรับลงทะเบียนอย่างที่สองไปทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อยโดยเฉพาะผู้สูงอายุคนที่มีบัตรประชาชนแบบตลอดชีพอะไรสมัยก่อนนะว่างั้นเถอะนะหรือคนที่ทำบัตรไว้แล้วบัตรมีปัญหาชำรุดไปทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเลยเพราะรอบนี้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นและสุดท้ายคนที่จะบอกว่าเออนะครับเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยซะอันนี้เป็นสามข้อที่สามารถที่จะไปแก้ไขไปปรับเปลี่ยนให้ทันก่อนที่จะเปิดให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ส่วนข้ออื่นบางข้อเนี่ยมันแก้ไม่ทันแล้วนะ <laughs> เช่นจะไปกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถไปแล้วเนี่ยถ้ามันเกินล้านห้าเกินล้านเองก็ก็แก้ไม่ได้ละแต่เงื่อนไขอื่นรายละเอียดอย่างพวกบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี้ยมันยังพอปรับเปลี่ยนแก้ไขทันนะครับเช่นเงินฝากทรัพย์สินพวกตราสารหนี้อะไรต่างๆเนี้ยยังแก้ไขทันนะใครบอกว่าตอนนี้มีเงินสดอยู่ในธนาคารเกินแสนแต่ถ้าอยากจะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปแก้ไขนะนะเอาไปใช้เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มันเหลือไม่เกินแสนให้เข้าเงื่อนไขคุณสมบัตินะครับเพราะจะเปิดรับลงทะเบียนวันไหนไม่รู้แต่เรื่องคุณสมบัติเนี่ยนะครับเขามีการเรียกว่าเปิดเผยมาก่อนหน้าล่วงหน้าพอสมควรแล้วนะครับตรวจสอบได้นี่แหละครับท่านผู้ชมวันนี้เรียกว่าจัดแบบเต็มๆให้เลยนะสำหรับคนที่สงสัยมากเลยว่าเขาจะเปิดนะครับเรื่องของลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เมื่อไหร่ก็คือช่วงปลายเดือนนี้แน่นอนและคุณสมบัติก็อย่างที่บอกเตรียมความพร้อมเตรียมคุณสมบัติของเราให้ดีครับ